สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้มีโอกาสเปิดนะครับราคาวัวโคมนะครับเปิดราคาวัวโคมนะครับแม่ลูกสาวท้องแรกครับพี่น้องครับสาวท้องแรกนะครับเป็นวัวลูกตัวผู้นะครับหนังหนานะครับเนื้อหนังมาเต็มครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผสมตัวมานะครับผสมตัวมานะครับแต่ว่าเกรดผมว่าเกรดพรีเมียมแน่นอนครับพี่น้องครับดูสันหลังนะครับดูกล้ามเนื้อนะครับมาเต็มเลยครับพี่น้องครับสีแดงไม่มีตำหนินะครับลูกไส้ของเขานะครับสีแดงไม่มีตำหนิอ่ะมีมีด่างน้อยนึงนะครับขาขวานะครับพี่น้องครับเนี่ยเนื้อหนังมาเต็มเลยครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องครับสีแดง แดงแบบ อ่าเม็ดมะขามนะครับตัวนี้แดงเม็ดมะขามนะครับพี่น้องครับ อ่าแม่เขากินยาดีครับพี่น้องครับวัวสาวท้องแรกนะครับลูกตัวเดียวนะครับพี่น้องครับสาวท้องแรกลูกตัวเดียวมีสีเต้านมนะครับเป็นวัวมีลึงนะครับมีด่างอยู่อ่า ขาอ่าอยู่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 เอ่อ ข้างข้างขวานะครับอ่ามีด่างน้อยนึงนะครับพี่น้องครับมีด่างน้อยนึงนะครับมีสีเต้านมนะครับตัวนี้มีสีเต้านมนะครับ อืม ลูกก็มีด่างขวานะครับพี่น้องครับ ลูกสวยนะครับพี่น้องครับลูกเป็นลูกตัวผู้ อ่ากล้ามเนื้อดีลำตัวยาวนะครับพี่น้องครับส่วนสูงสักร้อยนะครับสามสิบได้นะครับพี่น้องครับบ่มีบูบเลยครับตัวนี้นะครับอืมให้ลูกงามมากๆเลยนะครับขนาดลูกตัวผู้นะครับแม่บ่บูบเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยครับอ่า ดูกล้ามเนื้อของลูกเขาครับขนาดนี้นะครับวัวตัวผู้นะครับหีดนมขนาดนี้นะครับแม่บ่บูบเลยนะครับ อ่า เป็นวัวเครื่องโบ๊ทด้วยนะครับตัวนี้วัวเครื่องโบ๊ทนะครับหน้าตาดีนะครับหน้าตาดีบรามันนะครับพี่น้องครับแดงเลยนะครับแดงดีเลยนะครับอ่า บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งตามระยะทางครับพี่น้องครับอ่าสามารถโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์หกสี่สี่นะครับแปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่นะครับแปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับราคานี้นะครับให้เร็วนะครับ อ่าเปิดราคาใต้คลิปนะครับพี่น้องครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับหยันบ่ยั่งนะครับพี่น้องครับบริการรับส่งนะครับพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับจับ จี พี เอส นะครับจากจุดของท่านนะครับจะมาที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งนะครับตามระยะทางนะครับอ่าสวยงามมากๆเลยนะครับวัวโคมนี่นะครับพี่น้องครับโคมดีอ่า ส่งดีนะครับพี่น้องครับส่งดี ส่งดีมากๆเลยนะครับพี่น้องครับอืม เนี่ย กกขากล้ามเนื้อมาเต็มเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ สวยครับพี่น้องครับสวยนะครับบัวโคมดีนะครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับ กล้ามเนื้อลึกลำตัวยาวนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ ให้ลูกได้แจ๋วมากนะครับเป็นวัวโคมตัวนะครับไก่ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถามครับศูนย์ หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่นะครับแปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องครับเป็นวัวเครื่องโบ๊ทด้วยนะครับ สาวท้องแรกนะครับลูกแรกนะครับตัวนี้นะครับอืม เหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับหรือเอาลูกไปดูแลต่อได้นะครับเกรดนี้ดีมากๆนะครับพรีเมียมนะครับพี่น้องครับพรีเมียมเลยนะครับอ่ะ มีด่างขางขวานะครับนะเล็กน้อยนะครับลูกเขากระด่างขางขวาเล็กน้อยนะครับกินหญ้าเก่งนะครับหนังหนามาเต็มครับพี่น้องครับ นะครับโคมนี้เหมาะมากๆสำหรับเกษตรกรนะครับอยากเลี้ยงวัวสีหรืออยากเลี้ยงวัวงามนะครับยินดีนะครับยินดีอ่าสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับสวัสดีครับ